อุโมงค์ผาเสด็จใช้งานวันแรกฝุ่นคลุ้งจนการรถไฟสั่งปิดแก้ไข 14 วัน จากปงคลิปอุโมงค์ผาเสด็จเปิดวันแรกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ฝุ่นเนี่ยคละคลุ้งจนมัวไปหมดเลยค่ะ ภาพที่ออกมาบอกเลยว่าอึดอัดแทนคนที่อยู่ในขบวนจริงๆค่ะ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ตรวจสอบแล้วนะคะ พบว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นฝุ่นค้างที่สะสมอยู่ในอุโมงค์ซึ่งมีกระแสลมพัดเข้ามาสะสมภายหลังจากการก่อสร้างเสร็จแล้วค่ะ แม้ว่าก่อนเปิดจะให้บริการเนี่ยผู้รับจ้างได้ใช้พัดลมเป่าอัดอากาศเพื่อไล่ฝุ่นแล้ว แต่ก็ยังมีฝุ่นเข้ามาสะสมอยู่นะคะ ก็เลยเป็นดังภาพที่ออกมาค่ะ ทางการรถไฟก็รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ โดยประสานงานกับบริษัทผู้รับจ้างดำเนินการใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดอย่างหนัก แล้วก็ใช้พัดลมเป่าอัดอากาศเพื่อไล่ฝุ่นออกมาให้หมด คาดว่าใช้ระยะเวลาดำเนินการ 14 วัน เพื่อให้สามารถกลับมาเปิดใช้บริการเส้นทางในอุโมงค์ได้อีกครั้ง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นี้ค่ะ